ฎีกาเล่าเรื่อง 18 หนังสือรับสภาพหนี้ที่ตกลงชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยเป็นรายเดือน ถือเป็นการตกลงชำระหนี้เพื่อผ่อนทุนคืน เป็นงวดงวด อันมีกำหนดอายุความ 5 ปี นับแต่วันที่ผิดนัด เมื่อโจทก์ฟ้องคดีเกินกำหนด ผู้ค้ำประกันจึงไม่ต้องรับผิดไปด้วย คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2847/2562 ตามหนังสือรับสภาพหนี้ ตารางกำหนดชำระหนี้ และหนังสือสัญญาค้ำประกัน โจทก์กับจำเลยที่ 1 ตกลงกันกำหนดชำระเงินต้น พร้อมดอกเบี้ยเป็นงวดงวดรวม 103 งวด ดังนี้จึงถือได้ว่าโจทก์กับจำเลยที่ 1 ได้ตกลงชำระหนี้เพื่อผ่อนทุนคืนเป็นงวดงวด ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 193/33 วงเล็บ 2 สิทธิเรียกร้องของโจทก์ในหนี้ดังกล่าวจึงมีอายุความ 5 ปี นับแต่วันผิดนัด จำเลยที่ 1 ผิดนัดงวดที่ 32 ซึ่งจะต้องชำระในวันที่ 1 มีนาคม 2553 โจทก์มีสิทธิที่จะฟ้องเรียกเงินต้นและดอกเบี้ยได้ทันทีตามหนังสือรับสภาพหนี้ โจทก์อาจบังคับสิทธิเรียกร้องให้จำเลยที่ 1 ชำระหนี้คืนทั้งหมด ตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคม 2553 เป็นต้นไป อายุความจึงเริ่มต้นตั้งแต่วันดังกล่าว ซึ่งจะครบกำหนดอายุความ 5 ปี ในวันที่ 2 มีนาคม 2558 โจทก์ฟ้องคดีนี้เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2558 เกินกว่า 5 ปี นับแต่วันที่โจทก์อาจบังคับสิทธิเรียกร้องได้ ฟ้องโจทก์จึงขาดอายุความ จำเลยที่ 2 และที่ 3 ในฐานะผู้ค้ำประกันจึงไม่ต้องรับผิดด้วย